ดังนั้นเนี่ยการเรียกพวก ท่านประธานศาลฎีกามากรณีเนี่ยเพื่อสอบถามถึงความเป็นอิสระของผู้พิพากษาถึงความเป็นอิสระของอำนาจองค์ตุลาการซึ่งเป็นการเรียกมาเพื่อคุยในเรื่องภาพรวมนะ
กัน นะท่านเอาความคิดส่วนตัวมา ทำเรื่องนี้นะครับท่านเหมาะสมจะเป็นผู้แทนราษฎรหรือไม่ยังจะเข้าเข้าข่ายประมวลจริยธรรมหรือไม่ แล้วก็ทำให้ประธานศาลฎีกานะครับและองค์คณะ เกิดความเสียหายนะครับ หรือไม่นะครับถ้าท่านพิสูจน์ไม่ได้ท่านต้องรับผิดชอบนะครับ
ไม่สามารถ ที่จะเรียกผู้พิพากษาหรือเอกสารคำสั่งใดๆของศาล มาชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการได้ นะครับ ตอนนี้ไอ้มาชี้แจงคือเรื่องเรื่องอะไรก็คือการไม่ให้ประกันตัวแกนนำแกนนำใครกลุ่มเสื้อส้มนะฮะที่โดนมาตราหนึ่งสองโดนจับกุมติดคุกเข้าสู่เรือนจำไปแล้วกี่รายล่าสุดโตโต้เนี่ยนะครับโดนไปแล้วทั้งหมดยี่สิบเอ็ดราย นะครับโรมต้องการที่จะให้มีการชี้แจงข้อเท็จจริงโดยอ้าง นะครับข้อความที่อ้างเป็นข่าวกรองของสมศักดิ์เจียมธีระสกุลแกนนำกลุ่มล้มเจ้าฮะบอกว่าศาลได้มีการคุยกันว่ามีการสั่งการจากคนนอกเข้ามานะครับบทบัญญัติตามรัฐธรรมนูญก็เขียนชัดเจนฮะ ศาลกระทำการโดยพระปรมาภิไธย นะครับคงเป็นคำตอบชัดเจนนะ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจก็คืออดีตผู้พิพากษาสุดทนฮะ กรณีเรื่องโรมสั่งประธานศาลฎีกามาชี้แจงต่อกรรมาธิการ นะฮะกรณีไม่ให้ประกันตัวแกนนำซึ่งท่านอดีตผู้พิพากษาฮะท่านได้ยืนยัน นะครับว่าอำนาจของกรรมาธิการไม่มีเพราะตามกฎหมายแล้วนะครับการที่กรรมาธิการจะเรียก นะครับเอกสาร เรียกผู้พิพากษาหรือประธานศาลฎีกานั้นไม่สามารถกระทำได้ที่จะให้มาชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการ วิโรจน์นะครับซึ่งเป็นแกนนำของกลุ่มเสื้อส้มของพรรคของเขาพรรคธนาธรเขาเนี่ยนะฮะที่มีพิธาเป็นหัวหน้าพรรค ก็ปรากฏว่ายืนยันว่าต้องทำได้นะฮะ ขณะเดียวกันนะครับโรมก็ยืนยันฮะว่าเขาจะเดินหน้าทำแบบนี้ต่อไป
ก็มีความเข้าใจกันว่าการที่ เราจะปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้เนี่ยมันอาจจะมีลักษณะเอ๊ะผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งสองเก้าหรือไม่ เป็นการทำหน้าที่ที่สอดคล้องกับข้อบังคับของสภาผู้แทนราษฎรมาตราข้อเก้าสิบหรือไม่ ซึ่งผมขอเรียนชี้แจงว่า ในความเห็นของผมนะครับเดี๋ยวผมจะพูดถึงความเห็นของกรรมาธิการต่อไปว่า ความเห็นของตัวผมเนี่ยผมคิดว่าน่าจะทำได้นะครับเนื่องจากว่าข้อมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเนี่ยได้กำหนดว่าสิ่งที่กรรมาธิการทำไม่ได้เนี่ยถ้ามันเป็นการกระทบต่ออรรถคดี หรือถ้ามันเป็นการกระทบต่อการบริหารงานบุคคลเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ เรียกผู้พิพากษาเข้ามาเกี่ยวข้องได้ ซึ่งผมจำเป็นต้องสื่อสารกับสื่อมวลชนว่าที่ผ่านมาเนี่ยกรรมาธิการทั้งกรรมาธิการกฎการกฎหมายเองหรือกรรมาธิการอื่นๆเนี่ยเอาเข้าจริงในทางปฏิบัติเราก็มีการเชิญผู้พิพากษามาชี้แจงในหลายๆประเด็นนะครับซึ่งการเป็นการชี้แจงที่ไม่กระทบต่อ อรรถคดีหรือการบริหารงานบุคคลเช่นเดียวกันกับกรณีนี้เราก็เรียกตัวประธานศาลฎีกาซึ่งตัวท่านเองก็ไม่ได้พิจารณาคดี ใดคดีหนึ่งนะครับนี่คือตามความเข้าใจนะครับหรือความ หรือในการกระทบต่องานบุคคลก็ไม่ได้กระทบนะครับดังนั้นเนี่ยการเรียกพวก ท่านประธานศาลฎีกามากรณีเนี่ยเพื่อสอบถามถึงความเป็นอิสระของผู้พิพากษาถึงความเป็นอิสระของอำนาจองค์ตุลาการซึ่งเป็นการเรียกมาเพื่อคุยในเรื่องภาพรวมนะครับ
มาที่ศาลอาญานะครับ ก็จะมาฟ้องคุณศิระเจนจาคะนะครับสสพรรคพลังประชารัฐในฐานะประธานกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน รวมถึงคุณชัยยัน ผลสุวรรณนะครับสส เขตนะครับ ปทุมธานีเขตสี่นะครับพรรคเพื่อไทยนะครับ เนื่องจากทั้งสองคนนะครับได้แถลงข่าวนะครับ โดยเป็นการแถลงข่าวในลักษณะที่พยายามทำให้สังคมเข้าใจนะครับ ว่าตัวผมเองนะครับ มีส่วนเกี่ยวข้องไปสั่งการให้เจ้าหน้าที่ป่าไม้นะครับ เพื่อ พาตัวเด็กนะครับ แล้วก็รวมถึงไล่ที่ชาวบ้านออกจากที่ดินนะครับ ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของชาวบ้านบนเกาะที่ชื่อว่าเกาะงำในจังหวัดภูเก็ตนะครับ การแถลงข่าวดังกล่าวนะครับ ผมยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะครับ ตัวผมเองในเวลานั้นนะครับ เป็นแค่สสซึ่งมี อายุอยู่ประมาณหกเดือนครับ แล้วก็เป็นสสฝ่ายค้านคงไม่สามารถที่จะไปสั่งการให้เจ้าหน้าที่รัฐกระทำการในลักษณะดังกล่าวได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยการใส่ความดังกล่าวเนี่ยผมก็เห็นว่ามันเป็นเรื่องที่หมิ่นประมาทและมีจุดประสงค์ที่ทำให้ผมได้รับความเสียหายนะครับ ผมจึงมาขอใช้สิทธิทางศาลนะครับ ในการฟ้องครั้งนี้นะครับ
สืบเนื่องจากการที่สสรังสิมันต์โรมนะครับไป ฟ้องศาลอาญานะครับผม และท่านชัยยันนะครับข้อหาหมิ่นประมาทนะครับก็เดี๋ยวขอให้ท่านสสชัยยันนะครับได้อธิบายนะครับ
ในส่วนที่ท่านรังสิมันต์โรม ไปฟ้องท่านศิระเจนจาคะและผมในข้อหาหมิ่นประมาทนะฮะผมอยากจะชี้แจงข้อเท็จจริงว่า เอ่อเกี่ยวเนื่องนั้นนะมันเป็นเรื่องของเอ่อมันมีผู้ร้องจากจังหวัดภูเก็ตนะฮะที่พักอาศัยอยู่ที่เกาะงำอะฮะ ได้มาร้องเรียนกรรมาธิการเราแล้วก็ มีความประสงค์ที่จะมายืนยันข้อเท็จจริงว่าเขาถูกกระทำจากบุคคลใดบ้างนะฮะในวันนั้น เอ่อเขามาเอ่อ มีพ่อมีแม่แล้วก็มีบุตรอีกประมาณสามท่านนะฮะมาร้องเรียนว่าเขาถูก ป่าไม้กระทำอะไรยังไงแล้วก็ มีบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้อง กระทำกับเขายังไงไปไปข่มขู่เขายังไงนะฮะ เอ่อเขาได้มาพบเราที่กรรมาธิการ เขาก็เลยต้องการที่จะมาแถลงข่าวให้สื่อมวลชนเพราะว่าเขากลัวว่าจะเกิดอันตรายกับเขานะฮะเพราะละเพราะว่าในการดำเนินคดีต่างๆกับเขาเนี่ยเขาไปแจ้งความร้องทุกข์กับเจ้าที่ตำรวจว่าเขาถูกกระทำถูกอะไรเนี่ยก็ไม่ได้รับความ ร่วมมือไม่ได้รับความร้องทุกข์อะไรนะฮะจนต้องมาร้องเรียนกับกรรมาธิการ นะฮะหลังจากที่เขามาร้องเรียนกับเราแล้วเนี่ยเขาก็ได้กลับไปแจ้งความร้องทุกข์กับทางเจ้าพนักงานตำรวจที่จังหวัดภูเก็ตอีก ซึ่งประเด็นนี้ ก่อนที่เขาจะมาหาเราเนี่ยเขาไม่ได้ตำรวจก็ไม่ดูแลเขานะฮะแต่พอพอเขามาร้องเรียนกับกรรมาธิการเรารับเรื่องไว้แล้วก็ได้มีการทำข่าวให้เขาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะเอ่อกลับไปเนี่ยทางตำรวจก็รับเรื่องเรียนรับเรื่องร้องเรียนของเขาไว้ว่า เขาถูกกระทำอะไรยังไงนะฮะ นะครับซึ่งการที่คุณรังสิมันต์โรมไปฟ้องท่านประธานศิระและผมเนี่ย ก็น่าจะเป็นการเข้าใจผิดในการกระทำการหน้าที่ของท่านรังสิมันต์โรมนะฮะเพราะว่าเราทำในฐานะกรรมาธิการนะฮะว่าเมื่อมีชาวบ้านมาร้องทุกข์กับเราเนี่ยเราก็ต้อง ดำเนินการตามที่ชาวบ้านร้องขอซึ่ง วันนั้นเนี่ยชาวบ้านเขาได้มาร้องทุกข์กับเราที่ห้องแถลงข่าวของสื่อมวลชนนะฮะ ก็ ประเด็นที่เราก็ต้องรับเรื่องเราร้องทุกข์จะปฏิเสธเขาเขาก็ เขาก็เดินทางมาจากภูเก็ตนะฮะก็เดินทางมาไกลเราก็เลยว่ารับเรื่องเราร้องทุกข์แล้วก็นำ จะนำเรื่องเข้า สู่กรรมาธิการเพื่อให้ท่านประธานบรรจุเข้าในวาระเพื่อพิจารณาเรื่องที่ ชาวบ้านที่ภูเก็ตมาร้องทุกข์
มติของกรรมาธิการนะครับได้มีมติให้ลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะครับให้ไปหาข้อเท็จจริงนะครับในกรณีที่มีเจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานนะครับกรมป่าไม้นะครับแล้วก็ ท่านรังสิมันต์โรมนะครับที่ ที่ไปนะครับแล้วก็ ว่าไปในฐานะอะไรนะครับซึ่ง จากสอบถามเบื้องต้นนะครับเจ้าหน้าที่ไปเพราะมีการ เรียกขอร้องจากทาง ติดต่อจากคุณรังสิมาโรมให้ไปนะครับก็ใช้ตำแหน่งอะไรไปนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องไปลงพื้นที่นะครับก็เป็นมติเรียบร้อยแล้วนะครับว่าจะไปนะครับก็ซึ่ง วันนี้คุณรังสิมาโรมนะครับท่านได้ใช้สิทธิ์ของท่านนะครับแต่สิทธิ์ที่ใช้ในการฟ้องในคดีอาญาเนี่ยนะครับหาก ใช้สิทธิ์แล้วสิทธิ์นั้นไม่ถูกต้องสิทธิ์นั้นไปละเมิดสิทธิ์ของ ผมและท่านใจยัน นะครับก็ผมก็ต้องขอใช้สิทธิ์คืนนะครับให้เป็นตามกระบวนการยุติธรรมนะครับเราก็ นะครับเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับหากว่าผม ครับ ทั้งสองสองคนเนี่ยปฏิบัติหน้าที่นะครับ การเป็นกรรมการมารับเรื่อง นะครับร้องเรียนนะครับก็ถือว่าเราทำหน้าที่นะครับ อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ ก็แล้วแต่ว่าท่านจะใช้สิทธิ์อะไรก็เราก็เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมแต่เราจะลงพื้นที่หลังสงกรานต์นะครับไปพบเจ้าที่ที่ไปกับคุณรังสิมาโรมแล้วก็เจ้าที่ตำรวจทำไมคดีไม่คืบหน้าแล้วก็ เด็กแล้วก็ผู้ปกครองนะครับ ต่อสาธารณชน แล้วก็สื่อมวลชน และมานำเรื่องเข้ามาสู่กรรมาธิการ การกฎหมายการยุติธรรมในฐานะกรรมาธิการ ท่านมีหัวโขนอยู่สองสองใบใส่หมวกสองใบหนึ่งเป็นผู้แทนราษฎรได้รับการเลือกตั้งจาก ประชาชนให้มาทำหน้าที่เป็นฝ่ายนิติบัญญัติ นะและเป็นตัวแทนของของประชาชน มาทำเรื่องประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นสำคัญ นะท่านเอาความคิดส่วนตัวมา ทำเรื่องนี้นะครับท่านเหมาะสมจะเป็นผู้แทนราษฎรหรือไม่ยังจะเข้าเข้าข่ายประมวลจริยธรรมหรือไม่ แล้วก็ทำให้ประธานศาลฎีกานะครับและองค์คณะ เกิดความเสียหายนะครับ หรือไม่นะครับถ้าท่านพิสูจน์ไม่ได้ท่านต้องรับผิดชอบนะครับ ควรจะลาออกจากสสหรือ ท่านเอาเรื่องนี้เข้ามาสู่กรรมาธิการเรา นะครับ และตีความผิดว่าไม่ผิดข้อบังคับไม่ผิดรัฐธรรมนูญ ท่านเหมาะสม หรือไม่กับการเป็นกรรมาธิการการกฎหมาย การยุติธรรมตีความเข้าข้างตัวเองตีความหาเรื่องคนอื่นหรือตีความด้วยเรื่องของความ ซื่อตรง กับการทำหน้าที่ของกรรมาธิการ ตรงนี้ ท่านต้องพิจารณาตัวเองสักสองเรื่องหนึ่ง ท่านควรจะ ลาออกจากการเป็นสสหรือไม่สอง ลาออกจากการกรรมาธิการกฎหมายหรือไม่ และถ้าท่านไม่ทำสองอย่าง เราก็จะเข้าสู่กรรมาธิการเรา นะครับว่าขอ มติว่าท่านเหมาะสมหรือไม่ยังจะเป็นกรรมาธิการการกฎหมายอยู่หรือไม่
เหตุการณ์บานปลายฮะก็มีการไปฟ้องร้องศิระ เจนจาคะ นะครับการฟ้องร้องครั้งนี้ก็ปรากฏว่าสืบเนื่องจากคดีเดิมหลังจากที่ศิระ ไปเล่นแถลงการนะเรื่องของโรมนะว่าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องชาวบ้าน นะครับ คราวนี้พอศิระแถลงการด่าโรมว่าเอาอำนาจมาจากไหนนะฮะไปแถลงในนามของกรรมาธิการนะฮะซึ่งศิระเป็นประธานกรรมาธิการยืนยันว่าจะไม่เชิญ ประธานนะฮะศาลฎีกามาที่สำคัญก็คือว่าช่วงเมษายนเนี่ยกรรมาธิการก็จะ ไปรดน้ำดำหัวประธาน ศาลฎีกาอยู่แล้วจะไปเชิญมาเพื่ออะไรความขัดแย้งสองฝ่ายกำลังเกิดขึ้นฮะ ในเชิงงานสังเคราะห์สิ่งที่น่าสนใจคือท่านชูชาติศรีแสง นะครับอดีตผู้พิพากษาหัวหน้าศาลฎีกานะครับได้โพสต์ข้อความใน Facebook บอกว่าสิ่งที่รัฐสภานะครับนายรังสีโรมสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลกล่าวหาว่าตนเองในฐานะกรรมาธิการของสภาผู้แทนราษฎรต้อง ตรวจสอบถ่วงดุลขององค์กรตามรัฐธรรมนูญนะครับว่าศาลได้ทำหน้าที่อย่างอิสระหรือไม่ตนได้เสนอเรื่องนี้ต่อกรรมาธิการเพื่อเชิญ ผู้พิพากษาประธานศาลฎีกาหรือตัวแทนมาชี้แจงต่อกรรมาธิการ นายชูชาตินะครับบอกว่าใครขอให้นายสิ รังสิมันต์โรมนะครับ อ่านบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญพรบคำสั่งเรียกคณะกรรมาธิการและข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎร จะได้รู้ว่ากรรมาธิการมีอำนาจเรียกผู้พิพากษาหรือประธานศาลฎีกามาชี้แจงต่อกรรมาธิการหรือไม่ ถ้าอ่านแล้วไม่เข้าใจก็ควรไปถาม ประธานรัฐสภาอย่างเช่นคุณชวนหลีกภัย นะครับ ท่านเป็นเนติบัณฑิตไทยสมัยที่สิบเจ็ด นะครับเป็นสสมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง จนถึงปัจจุบันเป็นรัฐสภาแล้วสองสมัยคงจะบอกได้ว่าสสมีอำนาจก้าวก่ายนะครับปฏิบัติหน้าที่ของศาลหรือผู้พิพากษาหรือไม่ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมาตราสามอำนาจประชาธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขทรงใช้อำนาจนั้นนะฮะทางรัฐสภาคณะรัฐมนตรีศาลและบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ มาตราหนึ่งร้อยแปดสิบแปด การพิจารณาพิพากษาอัตคดีเป็นอำนาจของศาลนะครับซึ่งต้องดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมายและเป็นไปตามพระปรมาภิไธยของพระมหากษัตริย์ผู้พิพากษาและตุลาการย่อมมีอำนาจในการพิจารณาพิพากษา อัตคดีตามรัฐธรรมนูญและกฎหมายให้เป็นไปตามเป็นไปโดยรวดเร็วเป็นธรรมและปราศจากอคติทั้งปวง พระราชบัญญัติคำสั่งเรียกของคณะกรรมาธิการของสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับมาตรา ห้า คณะกรรมาธิการมีอำนาจออกคำสั่งเรียกบุคคลใดหรือเรียกบุคคลใดเข้ามาแถลงข้อเท็จจริงหรือแสดงความคิดเห็นในกิจการที่กระทำหรือเรื่องที่พิจารณาสอบสวนหรือศึกษาอยู่นั้น คำสั่งเรียกวรรคหนึ่งมิให้บังคับใช้กับผู้พิพากษา หรือตุลาการที่ปฏิบัติ ตามอำนาจหน้าที่ในกระบวนการพิจารณาวิธีพิจารณา พิพากษาอรรถคดีหรือการบริหารบุคคลของแต่ละศาล และอื่นๆข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หมวด ห้า คณะกรรมาธิการข้อ เก้าสิบเจ็ด การเรียกเอกสารจากบุคคลใดๆหรือเรียกบุคคลใดๆมาแถลงต่อข้อเท็จจริงแสดงความเห็นในกิจการที่กระทำหรือเรื่องที่พิจารณาสอบหาข้อเท็จจริง หรือศึกษาอยู่ให้ทำหนังสือลงลายมือชื่อประธานกรรมาธิการหรือรองประธานกรรมาธิการผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนคณะกรรมาธิการ นะครับจากเอกสารบุคคลหรือการเรียกบุคคลมาแถลงข้อเท็จจริงตามวรรคหนึ่งมิใช่บังคับ ผู้พิพากษานะครับหรือตุลาการปฏิบัติหน้าที่หรือใช้อำนาจกระบวนการพิจารณานะครับพิพากษาอรรถคดีหรือ การบริหารงานบุคคลของแต่ละศาลสรุปในเชิงงานสังเคราะห์คือไม่สามารถ ที่จะเรียกผู้พิพากษาหรือเอกสารคำสั่งใดๆของศาล มาชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการได้ นะครับ ตอนนี้ไอ้มาชี้แจงคือเรื่องเรื่องอะไรก็คือการไม่ให้ประกันตัวแกนนำแกนนำใครกลุ่มเสื้อส้มนะฮะที่โดนมาตราหนึ่งสองโดนจับกุมติดคุกเข้าสู่เรือนจำไปแล้วกี่รายล่าสุดโตโต้เนี่ยนะครับโดนไปแล้วทั้งหมดยี่สิบเอ็ดราย นะครับโรมต้องการที่จะให้มีการชี้แจงข้อเท็จจริงโดยอ้าง นะครับข้อความที่อ้างเป็นข่าวกรองของสมศักดิ์เจียมธีระสกุลแกนนำกลุ่มล้มเจ้าฮะบอกว่าศาลได้มีการคุยกันว่ามีการสั่งการจากคนนอกเข้ามานะครับบทบัญญัติตามรัฐธรรมนูญก็เขียนชัดเจนฮะ ศาลกระทำการโดยพระปรมาภิไธย นะครับคงเป็นคำตอบชัดเจนนะ นะครับส่วนที่ว่าจะมีคนนอกหรือไม่นะครับโฆษกศาลนะครับฎีกาได้ออกมาทำการชี้แจงว่าไม่มีการประชุมเรื่องดังกล่าวนะครับแต่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีการดำเนินคดีนะครับกับกลุ่มสสกับกลุ่มที่ปล่อยข่าวในลักษณะเช่นนี้ นะครับอย่างที่ผมเรียนนะจับตามองให้ดีว่าศาลจะดำเนินคดีหรือไม่แต่อย่างไรก็ตามอำนาจของกรรมาธิการนะครับที่โรมออกมาแถลงนั้นไม่มีอำนาจนะครับประการแรกโรมเองก็ไม่ได้เป็นประธานกรรมาธิการนั่นหมายความว่าไม่สามารถที่จะทำหนังสือถึง ประธานศาลหรือผู้พิพากษาให้มาทำการชี้แจงได้ถึงแม้จะทำได้ก็ไม่ได้มีตำแหน่งนะครับที่รับผิดชอบโดยตรง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
ในรอบปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ มีเรื่องราวมากมายที่ทำให้ความรู้สึกคนไทยอับเฉา เหนื่อยล้า เริ่มต้นของปีมาก็เจอพิษโรคระบาดโควิด สิบเก้า ตามด้วยปัญหาเศรษฐกิจโลกหยุดชะงัก และถูกซ้ำเติมด้วยการประท้วง ที่มุ่งเป้าหมายมายังสถาบันพระมหากษัตริย์ซ้ำเติมอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ ต้องขอขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ขอบคุณกลุ่มประท้วงที่หยาบคายด่าทอ ทำให้รู้ว่าความเมตตาความอดกลั้นนั้นมีค่า ขอบคุณการชูนิ้วการขับไล่ ทำให้การไหว้และการกราบมีเอกลักษณ์โดดเด่นขึ้นมา ขอบคุณการบิดเบือนประวัติศาสตร์ การใส่ร้ายกษัตริย์ทุกรัชกาล ทำให้มีคนมากมายค้นหาความจริงมาเปิดเผยชี้แจงกันตลอดเวลา ขอบคุณสื่อมวลชนที่มุ่งขายข่าวปลุกปั่น ทำให้สื่อดีๆมีความหมายในทันที ขอบคุณกลุ่มอวตารที่ไปด่าในเพจของคนอื่นๆ ที่เห็นต่างให้เกิดความกลัว ทำให้มีคนกล้าเริ่มปรากฏตัวช่วยกัน ขอบคุณกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าอนาคต ซึ่งคิดโค่นฟ้าพลิกดิน ทำให้กลุ่มไดโนเสาร์รวมใจเป็นหนึ่ง ขอบคุณกลุ่มประท้วงที่ไม่เคยถือธงไทย ทำให้หัวใจคนไทยต้องมัดใจรวมกัน ขอบคุณสิ่งต่างๆที่ทำให้คนไทยกลัว จนต้องกล้าที่ออกมาเผชิญหน้า ทะเลที่เงียบสงบจะไม่พบนักเดินเรือที่กล้าหาญ ขอบคุณคำจาบจ้วงทำให้เกิดความจงรักหนักแน่นขึ้น ขอบคุณเสียงทรงพระเจริญทุกๆเสียง
แผ่นดินไทยจะไม่ไร้ความหวัง ตราบใดราชบัลลังก์ยังมีพระราชา เป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้ประชา ขวานเล่มนี้จะสง่าในสายตาโลกสืบไป คำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดินจะเทิดไว้ด้วยชีวิตคือสามสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ชาติศาสตร์กษัตริย์เปรียบได้ดังลมหายใจเราทั้งพ้องจะป้องไว้ หากมีใครคิดย่ำยี ต้นกล้านี้จะไม่มีคลายพัน เสียสละแบ่งปัน กตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดี แต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนิน จะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดี แต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนิน จะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน